คุณแมวเฉากล้วยนมสดสวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะที่คอมเมนต์มานะคะแล้วก็ให้ดอกกุหลาบมาสีดอกแล้วก็ให้หัวใจหัวใจสีส้มมาหนึ่งดวงขอบคุณมากค่ะบอกฝันดีนะคะคุณตา ขอบคุณมากค่ะที่คอมเมนต์มานะคะตามมีกำลังใจชูสองนิ้วแลว <c oughs> คุณยายก็ชูสองนิ้วให้ <c oughs> คุณยายลุกมาแล้ว ขอบคุณนะคะที่กดไลค์ให้ค่ะขอบคุณ4,700ไ like ลค์ค่ะขอบคุณมากค่ะฮะฮมถุงมืออ๊อบดูของถุงมือที่เราตามอยู่นะ ตองถุงข้างรถอ่ะเห็นไหมมันจะจะนอนแล้วเป็นแมวฉาวขุยนมสดขอบคุณนะคะีข้างเดียวนะ ขอให้คุณแมวขอให้คุณแมวฝันดีด้วยนะคะตึงหือเทึาใหญ่หาวหญ่ตึง มันกระโดดไปหามันกระโดดไปหาฝันดีนะคะคุณแมวชาวกล้วยนมสดขอบคุณนะคะที่คอมเมนต์มานะคะคุณตาใส่ถุงมือคุณตาใส่ถุงมือคุณยายลุกขึ้นมาใส่ถุงเท้า มันย้ายใส่รองเท้าขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะเดี๋ยวลงไลน์แล้วจะติดตามกลับนะคะขอบคุณมากค่ะ่อบหายปวดหัวยังหายปวดหัวยังดีขึ้นไหมดีขึ้นแล้วนะนะ เออเอ,อือ,อต้องการคำเดียวคืออ,อือ้อนี่แหละเ <c oughs> พราะถ้พอ่ออื้อแล้วก็สบายใจล้ว <c oughs> <c oughs> ขอบคุณห้าพันหนึ่งร้อยไลค์ค่ะขอบคุณมากค่ะ คุณผู้ติดตามใหม่นะคะเดี๋ยวลงไลก์แล้วจะติดตามกลับนะคะขอบคุณคุณแมว,วเฉากล้วยนมสดนะคะที่ให้ดอกกุหลาบมาสีดอกแล้วก็กดใจสีส้มหนึ่งดวงนะคะเอา้าง่ายงายเง,ยง้อไปแล้วขอบคุณทุกท่านที่กดไลก์กดแชร์ให้นะคะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้าร่วมชมและให้กำลังใจอยู่นะคะขอบคุณมากค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเรื่อยๆ,ๆ,ๆ,ๆค่ะก่อนนี้ลงไลฟ์ก่อนนะคะพรุ่งนี้พบกันนะคะหนึ่งทุ่มนะคะ